งามเวียงวัง วัดวา อารามสถาน งามตระการ จิตรกรรม ล้ำเลอค่า ด้วยพระหัตถ์ขัตติยราชกัลยา ปรารถนาขอทรงพระเกษมสำราญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
คุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ทำใจนะคะ ว่าน้องอาจจะอายุสั้น
ภาวะเด็กอ้วน โรคกินไม่หยุด
ลำบาก คนอ้วนอะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่เด็กยังไม่เสียนะหลวงพี่ก็บอกว่าเอาเด็กออกมาแล้วนะก็ได้พยักหน้ากับได้ยินเสียง
โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย
ลมหายใจสุดท้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชีวิตต่อชีวิต
เงยหน้าเงยหน้า
หน้าที่ชีวิต
พี่
ฮีโร่กลางน้ำ
คุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ทำใจนะคะ ว่าน้องอาจจะอายุสั้น เพราะว่าโรคเนี้ยเป็นโรคที่อายุสั้น แม่ก็เลย <laughs> ค่ะ แม่ก็เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องจริงครั้งนี้เกิดขึ้นกับน้องบริโอ หนูน้อยวัย6 ขวบที่มีน้ำหนักตัวเกือบ 70 กิโลกรัม
ป่วยบ่อยแล้วก็ชัก ถ้าไข้ปุ๊บคือชักเลย ก็เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากเลยค่ะช่วงนั้น
ร่างกายของน้องบริโอมีความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิด
ตกใจค่ะ ไปหาหมอทุก 6 เดือนค่ะ ก็คือ 6 เดือนขึ้น 5 กิโล 6 เดือนขึ้น 5 กิโลค่ะ ก็เท่ากับปีละ 10 กิโล
ที่มาของน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐานของน้องบริโอคือ หิวบ่อย กินตลอดเวลา กินไม่หยุด กินไม่รู้จักอิ่ม
กินตลอดเวลาถ้าไม่ให้กินคือโวยวายอะค่ะ บางทีก็หาของกินเอง น้องชอบเดินหาของกินเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ก็จะแอบกินอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่น่าตกใจก็คือน้องบริโอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอาการที่น้องบริโอเผชิญจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน ที่สำคัญผู้เป็นแม่จะผ่านวิกฤตชีวิตนี้ไปได้อย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ
ออกซิเจนอย่างเดียวคือช่วยน้องไม่ได้แล้ว น้องมีภาวะหยุดหายใจตอนกลางคืน ก็เลยต้องใช้เครื่อง CPAP ช่วยน้องอะค่ะ
โอ้ ลำบากมาก
ทำไมอะ
ลำบากอะ
อะไรนะ
ลำบาก
ทำไมถึงลำบาก
คนอ้วนอะ
เพราะว่าอ้วนใช่ไหม บีโอต้องกินน้อยๆนะครับ โอเคไหม ครับ สู้ๆนะครับ